ในส่วนของการแชร์ไฟล์ AirDrop นะครับ จากตัว iMac สองพันสิบสอง มายังอุปกรณ์ iPhone แล้วก็ MacBook Pro ในส่วนของการแชร์นะครับ ก็ตัวนี้เป็น Catalina นะครับ สามารถแชร์ผ่าน AirDrop ได้ตามปกติแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ การขึ้นลักษณะของตัวอุปกรณ์นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ จะขึ้นชื่อแล้วก็บอกประเภทนะครับ วิธีการแชร์นะครับเหมือนกับทั่วไปนะครับ คลิกขวาแล้วก็แชร์เลือก AirDrop นะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้แล้วก็จะ search หาอุปกรณ์ของเรานะครับ เจอ สอง ตัวนะครับ ก็คือ iPhone แล้วก็ MacBook Pro นะครับ จะไม่ขึ้นรูป แล้วก็ตัวอุปกรณ์จะไม่บอกนะว่าเป็นรุ่นไหนนะครับอย่างเช่นตัวนี้ iPhone สิบสอง แล้วก็ MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับ เมื่อเรากดแชร์นะครับ ก็รวดเร็วนะครับในการแชร์ผ่าน AirDrop ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในความเสถียรและก็รวดเร็วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีสำหรับ iMac ปี สองพันสิบสอง macOS Catalina นะครับ สามารถแชร์ AirDrop ผ่านอุปกรณ์เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ macOS และก็ iOS ได้ตามปกตินะครับ เผื่อว่าใครกำลังมองหาตัว iMac รุ่นเก่ามาใช้งานก็เป็นทางเลือกนะครับ การโอนไฟล์ข้อมูลผ่านอุปกรณ์บางครั้งเราถ่ายรูปจาก iPhone มา